อืม แซ่บครับ ครับผม จำเกี๊ยวพร้อมครับผม อืม อืม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับผมพี่น้องกับรายการเฮ็ดกินเองนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมเสนอเมนู หมูปิ้งผงกะหรี่ครับผมพี่น้องนี่ครับผม อันนี้เราหมักไว้แล้วนะครับผมพี่น้องหมักไว้คืนนึงนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการในการหมักแล้วก็ ว่าเวลาปิ้งออกมาแล้วหน้าตามันสิเป็นตาแซ่บปานใดนะครับผมพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผมไป นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นชิ้นน้อยๆอย่างนี้นะครับผม แต่ว่ามันเสียบใส่ไม้ที่พอดีเลยครับนี่ ก็เลิกงานครับผมก็คือว่าสิหมักไว้นะครับผมพี่น้อง มืออื่นมาก็มาเสียบกันเลยนะครับแต่ว่า ยังบ่ได้หมักแค่นะครับผมตอนนี้ที่แช่ แช่โซดาสก่อนนะครับผม แช่โซดาจากประมาณสิบห้านาทีครับผมเพื่อให้ไอ้เนื้อมันนุ่มขึ้นนะครับผมพี่น้อง แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีครับ เอาครับผมพี่น้องอันนี้ก็เป็นหมูที่เราแช่ไอ้น้ำโซดาไว้นะครับบัดนี้เราก็ เทน้ำออกแล้วนะครับนี่เราก็มาเบิ่งเครื่องปรุงกันนะผมว่ามีอหย่างแน่นะครับผม ส่วนอันนี้ก็สิเป็นกระเทียมนะครับผมก็มีพริกไทยนะครับ ก็สิมีรสดีนะครับผมน้ำตาลแล้วก็ผงชูรส ซอสฝาเขียวครับแล้วก็ผงกะหรี่นะครับผม อันนี้เราที่ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่จาก ซ้อนครึ่งนะครับผม เพราะให้มันออกหวานๆเล็กน้อยนะครับผม ชูรสกะซ้อนหนึ่ง รสดีกะครึ่งหนึ่งนะครับผม ซอสฝาเขียวกะ ซ้อนหนึ่งคือกันนะครับ นะครับผมซอสฝาเขียวกับซ้อนหนึ่งคือกันนะครับผม ก็ใส่พริกไทยกับกระเทียมลงไปนะครับ ก็ตามด้วยผงกะหรี่นะครับ ครับผม มันเข้ากันดีๆนะครับ นี่ครับผมเรียบร้อยครับผมพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดครับผมเบิ่งดูครับ เบิ่งสีสันมันครับผม หอมผงกะหรี่ขนาดครับผมพี่น้องวันนี้เราก็จะแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเราทำมาเบิ่งกันครับผมย่างออกมาแล้ว มันสิเป็นตาแซ่บปานใดนะครับผมพี่น้อง
นี่เราก็ที่ทำการเสียบตะกอนนะครับผมพี่น้องสำหรับสูตรนี้นี่ผมว่าสามารถเฮ็ดขายได้เลยนะครับผม รับรองเลยครับผมความนัวความแซ่บนะครับ สั้นนะครับผมพี่น้องนี่ครับผม มันสิประมาณนี้ครับผมเวลาของย่างออกมาแล้วนะครับปีเสียออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดครับผมนี่ครับเบิ้งครับ ว้าบนี่ครับผม มาครับผมนะพี่น้องสำหรับ มื้อนี้ก็เรียบร้อยครับผมสำหรับหมูเฮานะครับผม หมูสามสั้นปิ้งผงกะหรี่ครับผม นี่ครับผม หมูสามชั้นย่างผงกะหรี่ครับหมักด้วยผงกะหรี่ครับผมพี่น้องนี่แซ่บๆเลยครับนี่ครับผม ลองเบิ้งครับผมคำแรกพี่น้องใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับแล้วก็มีแจ่วบองพร้อมนะครับผมนี่ นี่ครับผม อืม มันมีความหอมของผงกะหรี่ครับผมแล้วก็ บอกด้วยความมันของหมูนะครับผม โอ้แซ่บครับ ครับผม มีแก้วบองพร้อมครับผมพี่น้อง นะครับ จำแก้วพร้อมครับผม อืม นี่ผักเรากับ บักแครอทที่เก่าครับ ตำแจ่วครับผม เป็นเมนูที่ง่ายๆครับผม ผมคิดว่าถ้าหมูมันราคาถูกๆในบ้านเรานี่ครับ ซื้อเราไปปิ้งขายยามมื้อเช้าครับผมผมว่า ผมว่าได้ขายเลยครับผมนี่แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผมผมสิให้ผมสิให้ไอ้ขั้นตอนการหมักกันอย่างเลยนะครับผม ลองเฮ็ดตามผมเบิ่งเด้อไปซื้อหมูสามชั้นมาเฮ็ดเบิ่งครับ แซ่บแน่นอนครับผมรับประกันเลย สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผม หยุดงานอีกแล้วพี่น้อง เดือนนี้บ่มีโอเลยครับผมเนี่ยหยุดเสาร์อาทิตย์เลยครับผม อืม อืมแซ่บครับผม ลองเอาบักมะระจิ้มแจ่วเบิ่งครับผมพี่น้อง มะระจิ้มแจ่วครับ อืมนี่ครับผม อืม แซ่บไปเลยพี่น้อง นัวเลยขนาดครับผม ฮ้อนๆหล่ะครับผมเข้าฮ้อนๆครับ ถือว่าโอเคครับผมผ่านเลยแหละเมนูนะ มันสิตัดกันพอดีครับผมมันจะมีความมันของหมูแล้วก็ ความหวานแล้วก็ความอหย่างมันจะออกหวานๆอย่างน้อยนะครับ พอเขามีแก้วเผ็ดๆเค็มๆมาอย่างน้อยนี่ มันสิตัดกันเข้ากันดีขนาดครับผมเขามีบักแตงอย่างที่จังครับผมนะ อืม แซ่บๆนะครับผม คิดซื้อเมนูออกแล้วครับประเด็นพี่น้อง หมูปิ้งผงกะหรี่ครับผม ขายไม่ละ คาแม่นผมนี่ผมขายไม่ละร้อยเยนนะครับ ไม่ละร้อยเยนก็สิได้กำไรอยู่หมูผมซื้อมาแพ็คนึงกับ พันสี่พันห้าครับผมอันนี้เฮ็ดเฮ็ด อันนี้ผมเฮ็ดบ่พอบ่พอเครื่องเด้ครับนี่ อันนี้ผมเฮ็ดบ่พอเครื่องนะครับผม ได้ประมาณเกือบยี่สิบไม้แต่ครับผมบ่แม่นขายก็ได้กำไรครับผมนี่ แม่นอยู่บ้านเฮาเขาเป็นหมูทื่อคือจังตะกี้นี่ครับผม ค่อนข้างเลยผมว่า ผ่านเลยแหละ หมูสร้างอาชีพนะครับผม อืม หอมครับ เวลาหมักเนาะเราต้องหมักให้มันออกหวานๆนิดหน่อยครับ พอมันออกหวานๆปุ๊บมันบอกมันจะมีพวก พริกไทยนะความหอมของพริกไทยความหอมของผงกะหรี่นี่ มันจะเป็นอย่างที่ว่ามันลงตัวกันมากเลยครับนะ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม คันบ่แซ่บนี่แสดงว่าเจ้าเฮ็ดบ่เป็นครับ รับประกันแล้วนะเฮ็ดเฮ็ดคือจั่งผมเฮ็ดนี่แซ่บแน่นอน เดี๋ยวผมซิขึ้นให้เลยว่า ใส่ส่วนผสมอีหยังซังจั่งใดเนี่ยนะครับผม วิธีหมักบ่ได้ใส่อีหยังนะครับผมใส่แค่สี่ห้าอย่างแค่นั้นนะครับ แล้วก็ตำแจ่วเนี่ยต้องมีแจ่วจิ้มนั่นนะครับผม ทางที่ดีต้องมีบักแตงนะครับ เราก็ต้องไปซอยตอนใหญ่ครับผมซอยตอนน้อยๆครับ ซอยตอนน้อยๆไอ้ก็คือจ้างไอ้ เอาซอยพวกเฮ็ดแหน่แห้งนี่ครับผมนี่จะเป็นตอนสั้นๆนะครับผมเสียบเลยแต่ว่าซ้ำนิ้วก้อยนะครับแล้วก็เสียบปึ๊ดเสียบปึ๊ดเสียบปึ๊ดเลยนะครับ มันจะพอดีคำเลยครับผม แล้วก็เวลาหาย่างมันก็สุกง่ายพร้อมครับใช้เวลาบ่โดนครับย่างบ่พอยี่สิบนาทีสุกเบิดเลยครับผม พริกสองเที่ยได้กินเลยครับ อืม นัวครับผม อยากแห้งฮอตไหมเมื่อพี่น้อง ครับผมแซ่บๆครับแซ่บดีครับ
เอาผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอย่างไรผมสำหรับคลิปไอ้ หมูย่างผงกะหรี่ครับผมหมูปิ้งผงกะหรี่ครับผมนี่พี่น้อง แซ่บๆว่าผมลองให้กินเบิ้งครับผมกะ เฮ็ดบ่ยากครับผมพี่น้องก็ ที่ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับ รายการเฮ็ดกินเองนะครับผมทางช่อง YouTube ม่อนซัง ชาแนล นะครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ